สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปวีระเทพหวังลึกๆนะครับมีชื่อติดไป ยู เอ อี นิชิโนะนำช้างศึกนะครับลุยฝนลุยหนาวนะครับในการลงซ้อมอย่างต่อเนื่องในช่วงเช้าในขณะที่วีระเทพป้อมพันธ์นะครับหวังลึกๆมีชื่อไปลุย ยู เอ อี อากิระนิชิโนะนะครับก็นำทัพช้างศึกเหมือนเดิมนะครับในการลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในการซ้อมในครั้งนี้นะครับก็เน้นในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับแล้วก็พละกำลังให้เต็มเปี่ยมโดยแม้ว่าจะมีสายฝนตกลงมาตลอดแต่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยยังแสดงออกถึงความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจโดยการใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นก็แล้วเสร็จ ในขณะที่วีระเทพป้อมพันธ์นะครับกองกลางจาก เอส ซี จี เมืองทองกล่าวว่า ดีใจเหมือนเดิมครับที่โค้ชอากิระนิชิโนะยังให้โอกาสที่ผ่านมาผมก็พยายามทำงานอย่างหนักแล้วก็รักษาผลงานของตัวเองเพื่อให้ได้มีโอกาสในการติดเข้ามาเรื่อยๆส่วนตัวผมนะครับก็มีการปรับตัวได้ดีกว่ารอบที่แล้วที่เข้ามารอบแรกครับรู้สึกว่าบรรยากาศในการซ้อมเข้มข้นกว่าเดิมส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะ มีการเตรียมตัวเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วย แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุดครับ กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กล่าวต่อว่าหลักๆในตอนนี้โค้ชให้ความสำคัญในเรื่องของสภาพร่างกายจนถึงตอนนี้นะครับคิดว่าทุกคนน่าจะมีความฟิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สี่วันที่ผ่านมานะครับทุกคนได้แสดงออกถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจเป็นอย่างดีที่สำคัญครับเป็นในส่วนของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็ดูแลตัวเองอย่างดีครับ ผมพยายามโฟกัสการซ้อมของแต่ละวันก่อนครับลึกๆก็หวังว่าน่าจะได้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของโค้ชเหนือสิ่งอื่นใดครับผมก็อยากฝากแฟนบอลให้กำลังใจผมรวมถึงเพื่อนๆร่วมทีมทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยครับนี่คือสิ่งที่วีระเทพปิดท้าย สำหรับข่าวต่อไปเชียงใหม่ เอฟ ซี แต่งตั้งโค้ชเบ้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในการนำทัพพยัคฆ์ล้านนาลุยศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง หลังจากเจ้าตัวนั่งเก้าอี้ที่ปรึกษาเทคนิคเชียงใหม่ เอฟ ซี เมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยกุนซือพยัคฆ์ล้านนานะครับเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติที่ร่วมงานกับเชียงใหม่ เอฟ ซี ในอีกหนึ่งบทบาทและก็ต้องขอบคุณผู้บริหารนะครับที่ไว้วางใจให้เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ตนพร้อมทำตามนโยบายจากบอร์ดบริหารอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะในฐานะใดก็ตามโดยยืนยันหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับและต้องฝากถึงแฟนบอลเชียงใหม่ เอฟ ซี ช่วยเชียร์น้องๆและก็ให้กำลังใจกันเยอะๆครับเพื่อเป็นพลังให้เราทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ประทับใจแฟนบอลที่สุด สำหรับโค้ชเบ้นะครับไพโรจน์กุนซือเอไลเซนรุ่นแรกของเมืองไทยจัดเป็นกุนซือมากประสบการณ์คนหนึ่งของเมืองไทยเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับสโมสรโอสถสภาตลอดการค้าแข้งจนแขวนสตาร์ทและก็ได้คุมทีมเยาวชนของโอสถสภาครบทุกชุดโดยในช่วงปลายอาชีพค้าแข้งได้เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมโอสถสภาตั้งแต่ช่วงต้นยุค สองพัน แล้วก็ปีถัดมานะครับก็สามารถพาทีมเนี่ยคว้ารองแชมป์ไทยลีกสมัยนั้นพร้อมกับได้เข้ารอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันสอง นะครับลุยศึก เอ เอฟ ซี คัพ สองพันเจ็ด บอลถ้วยกอสองสมัยแล้วก็แชมป์กรีนครับสามสมัยซ้อนโดยอยู่กับทีมโอสถสภานะครับเรื่อยมาจนถึงปี สองพันสิบ ขึ้นเป็นเฮดโค้ชเต็มตัวจนกระทั่ง สองพันสิบสาม ขยับไปเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยคุมทีมเยาวชน ยู ยี่สิบสาม ชุดเฉพาะกิจลุยศึกแม่น้ำโขงครับที่ประเทศกัมพูชาและก็สามารถพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ จากนั้นปี สองพันสิบสี่ นะครับได้คุมทัพบางกอก เอฟ ซี ต่อด้วยในปี สองพันสิบห้า นะครับก็เป็นผู้ช่วยทีมชาติไทยสู้ศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบห้า รอบคัดเลือกก่อนที่จะไปคุมทีมสระบุรี เอฟ ซี จะได้กลับมาอยู่ซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการซิตี้โอสถสภาเหมือนเดิมในปีถัดมานะครับแล้วก็ตามด้วย บี บี ซี ยู แล้วก็สุโขทัย เอฟ ซี ในปี สองพันสิบเจ็ด จากนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบแปด นะครับคุมทัพสุพรรณบุรี เอฟ ซี แล้วกลับมาคุมทีมสุโขทัย เอฟ ซี ในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับในปีเดียวกันต่อมาเป็นที่ปรึกษาเทคนิคเชียงใหม่ เอฟ ซี เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจนเปิดตัวเป็นหัวหน้าฝึกสอนพยัคฆ์ล้านนาซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ในที่สุดนะครับ สำหรับข่าวต่อไป แพร่ยูไนเต็ดนะครับเสริมเก๋าการคว้าตัว ซากิรินตีกระสมนะครับเสริมทัพสโมสรแพร่ยูไนเต็ดนะครับได้เซ็นสัญญาคว้าตัวซากิรินตีกระสมแบ็คขวามากประสบการณ์มาร่วมทัพเป็นทีมร้อยแล้วสำหรับซากี้ยืนตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งขวาแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกพื้นที่ในเกมรับรวมถึงมิดฟิลด์ตัดเกมอีกด้วยซากี้ซากิรินอายุ สามสิบเอ็ด ปีแจ้งเกิดบนเส้นทางลูกหนังกับทีมมหาวิทยาลัยนอสเชียงใหม่ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยก่อนที่เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเชียงใหม่ เอฟ ซี ในยุคบุกเบิกจากนั้นย้ายไปเล่นให้กับลำพูนวอริเออร์เชียงใหม่ เอฟ ซี ปัตตานี เอฟ ซี สงขลายูไนเต็ดเชียงรายยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบางกอกกลาส เอฟ ซี ราชนาวี เอฟ ซี เชียงใหม่ยูไนเต็ดแม่โจ้ยูไนเต็ดแล้วก็ย้ายมาแพร่ยูไนเต็ดในที่สุด สำหรับข่าวต่อมา ก่อนหน้านี้นะครับได้ตกเป็นข่าวกับหลายๆทีมนะครับโดยโค้ชวังดำรงอ่องตระกูล แยกทางด้วยดีกับต่อพิฆาต พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับแล้วก็พาทีมอยู่รอดสำเร็จในไทยลีกครั้งยี่สิบสี่นะครับจนจบไปแล้วล่าสุดนะครับหนุ่มจากกระบี่ผู้นี้ได้ร่วมหอลงโรงกับพญาไก่ชนนะครับหนองบัวพิช เอฟ ซี แชมป์ไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบ น้องใหม่ไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองลึกแต่ไม่ลับอยู่เบื้องหลังที่ทำให้ดิวในการที่พญาไก่ชนได้ตัวของโค้ชวังไปทำงานให้นั้นเนี่ยไม่ใช่ใครนั่นก็คืออดีตผอ.สโมสรผู้จัดการทีมอย่างโค้ชกล่ำนะครับธีระเวคินศรีหวงศ์นะครับที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะนั่งเป็นประธานเทคนิคให้กับทีมด้วยรีกีโปไลเซนนั่นเอง มีรายงานมาว่าโค้ชกล่ำเนี่ยได้มีความสนิทสนมกับผู้บริหารทีมที่เป็นคนทำให้ดิวของโค้ชวังเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะผู้บริหารทีมหนองบัวพิช เอฟ ซี นั้นมีความไว้เนื้อเชื่อใจโค้ชกล่ำเป็นอย่างดี สำหรับข่าวต่อไป โค้ชซิโก้พอใจนะครับทำได้ตามเป้าหมาย จบหนึ่งในสามยังโฟกัสเกมต่อเกมก่อนปล่อยนักเตะให้ไปทีมชาติ โค้ชซิโก้ให้สัมภาษณ์กับสื่อทางเวียดนามนะครับหลังเกมที่เสมอกับ บินเยืองไปแบบน่าเสียดายครับสองประตูสองว่าฮองอันยาลายนั้นโชคดีมากเลยที่ไม่ไปพ่ายแพ้ให้กับบินเยือง ที่วันนี้เล่นได้กันดีมากๆแม้ว่าจะทำประตูได้จากบรานเดาและก็ วานตวนแต่กลับโดนตีเสมอได้ทั้งสองครั้งและก็จบลงด้วยผลเสมอ เกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเป็นครั้งแรกที่ฮองอัญญาลายพลาดเสมอในสนามเปรกรูสเตเดียมโค้ชซิโก้ยังกล่าวต่ออีกว่า บินเยืองทำได้ดีแล้วก็ฟุตบอลลีกเนี่ยเป็นหนที่ยังอีกยาวไกลเราไม่สามารถเอาชนะได้ตลอดถึงแม้ว่าจะรั้งอันดับหนึ่ง อยู่ในจนจบของเลกแรกแต่เราต้องทำการแข่งขันอีกห้านัดในเลกที่สองดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ทีมและสตาฟโค้ชพร้อมทั้งนักเตะเตรียมความพร้อมอย่างดีในเกมที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ กุนซือฮองอัญญาลายกล่าวเสริมอีกว่าฮองอัญญาลายเนี่ยของพวกเราทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ในตอนต้นฤดูกาลคือพยายามจบหนึ่งในสามของตารางแล้วก็ทำผลงานในการไปเล่นฟุตบอลเอเชียให้ได้ซึ่งตอนนี้นะครับยังถือว่าทำได้ตามเป้าแล้วแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับก็ต้องไปโฟกัสในเกมสุดท้ายกับทันกวางนินก่อนที่จะปล่อยให้นักเตะเนี่ยมีสมาธิในการไปเล่นทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกรอบที่สองนะครับที่ ยู เอ อี ในเดือนมิถุนายนนี้ โดยในโปรแกรมนัดสุดท้ายนะครับของฮองอัญญาลายนะครับจะออกไปเยือนทันกวางเนียนในวันที่เจ็ดพฤษภาคมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็อย่าลืมชมกันแล้วกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ